อะไรยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลมีลุ้นในการคว้าแนวรุกจอมถล่มประตูไปร่วมทัพนะ อะไรยังไงอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลผู้ถูกลืมเตรียมจะกลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง กั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะเมื่อแข้งหงสุดซึ้งแฟนเพลงร้องเพลงอะไรโชตา อะไรยังไงแต่เกรดนักเตะลิเวอร์พูล 22 คนเกมอุ่นเครื่องทุบเปรสตัน 3-1 เปิดหัวปริสั้นแบบสวยหรู
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้นักของทางฝั่งของแดนลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวยังคงมีลุ้นในการคว้าตัวแนวรุกจอมถล่มประตูรายนี้มาเสริมความแข็งแกร่งโดยงานนี้ฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงมีโอกาสในการจะคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนยอดกองหน้าชาวไนจีเรียของนาโปลีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเสมอนี้ โดยก่อนหน้านี้กาลาตาสลายเองยื่นข้อเสนอจำนวน 75 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวโอซิเมนแต่ว่านาโปลียังไม่ตอบรับเพราะมองว่าน่าจะมีทีมอื่นที่พร้อมจะแย่งชิงตัวแข้งรายนี้และก็อาจจะมีทีมที่ยอมจ่ายเงินมากกว่ากาลาตาสลายและก็ตามการรายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโน่ระบุว่าลิเวอร์พูลคือทีมดังกล่าวในครั้งนี้โดยโรมาโน่ได้กล่าวบอกว่านาโปลีเชื่อว่ายังคงมีพื้นที่หรือว่ามีทีมที่พร้อมจะแข่งขันในการคว้าตัวโอซิเมนพวกเขายังคงรอคอยข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนี่เป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ยอมรับข้อเสนอของกาลาตาสลายดังนั้นมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้สิ่งที่ต้องการนั่นก็คือโอซิเมนนะ แน่นอนว่าทีมที่ซื้อขายของทางด้านของกาลาตาสลายยังคงอยู่ในอิตาลีและก็หวังจะบรรลุข้อตกลงให้จงได้แต่ตราบใดที่ดีลยังคงไม่ลุล่วงลิเวอร์พูลยังคงมีโอกาสในครั้งนี้มากโขอยู่ทีเดียวนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้อเล็ก อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนอดีตดาวเตะอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าได้มีการยกเลิกสัญญากับทางสโมสรดังแห่งตุรกีอย่างเบซิตัสท่ามกลางกระแสกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งโดยสื่อดังของตุรกีอย่างยานี่ซาฟารายงานข่าวบอกว่าเชมเบอร์เลนไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโอเล่กุนนาร์ โซชากุนซือคนใหม่ของบ้านผลบอลเบซิตัสจึงมีการตกลงแยกทางกันในครั้งนี้ซึ่งแข้งในวัย 31 ปีรายนี้ประสบกับปัญหาการบาดเจ็บในช่วงฤดูกาลแรกของเขาในตุรกีและหลุดจากทีมของโจวานนี่ ฟาน บรองฮอนกุนซือในขณะนั้นก่อนจะค่อยๆกลับมามีบทบาทหลังจากที่ฟาน บรองฮอนโดนปลดโดยลงเล่นให้กับทางด้านของเบซิตัสไปทั้งสิ้น 50 นัดยิงไป 5 ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงปี 2023 โดยล่าสุดทางด้านของเบรลทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่าสนใจจะคว้าตัวแชมเบอร์เลนกลับอังกฤษโดยเจ้าตัวเองก็แสดงท่าทีว่าอยากจะกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดกันอีกครั้งรวมถึงก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีข่าวเกี่ยวกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ท่ามกลางการรายงานข่าวว่าตัวเขาเองและก็คู่หมั้นของแพรรี่ เอชเวิร์ดนะฮะอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปของอังกฤษเริ่มมีปัญหาเรื่องระยะทางที่ห่างไกล ทั้งนี้ทางด้านของอ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนมีอาชีพค้าแข้งที่ยาวนาน และแม้ว่าเขาจะมักมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งตลอดฤดูกาลแต่เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะ โดยคว้าแชมป์ FA คัพ 3 สมัย กับทางด้านของอาร์เซนอลและยังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ลีกคัพและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วง 5 ปีที่อยู่กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไงเมื่อนักเตะลิเวอร์พูลสุดซาบซึ้งใจหลังจากที่ได้เห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงประจำตัวดิโก้โชต้าพร้อมกับทั้งปรบมือกึกก้องดังสนั่นสนามดิฟเดลหลังจบเกมแมตช์ชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ 3-1 ซึ่งเป็นแมตช์เปิดฉากเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยหงแดงเองก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในแมตช์นี้โดยพวกเขานั้นสามารถประเดิมช่วงปรีซันด้วยการเก็บชัยชนะได้อย่างงดงามแม้จะยังคงอยู่กับพนักของในช่วงโศกเศร้าจากการจากไปยังไม่มีวันกลับของโชต้าและก็น้องชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเร็วๆนี้ในครั้งนี้ก็ตามทีหลังจบเกมทางด้านของสาวกเดอะคอปทำเรื่องสุดเซอร์ซาบซึ้งนะฮะด้วยความพร้อมใจกันร้องเพลงโชต้าดังสนั่นสนามเพื่อจะเป็นการรำลึกถึงกองหน้าชาวโปรตุเกสผู้ล่วงลับโดยงานนี้บรรดานักเตะและก็สตาฟโค้ชต่างก็ร่วมใจกันปรบมือไปตามจังหวะเพลงและก็มีนักเตะบางคนอย่างแอนดี้โรเบิร์ตสันและก็โคดี้กักโปถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียวต้องยอมรับนะว่านี่คือบรรยากาศที่สุดแสนจะกินใจเหลือเกินและก็ยังคงเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแน่นแฟ้นระหว่างสโมสรแฟนบอลและก็นักเตะที่ผู้เป็นตำนานแม้ว่าจะจากไปแล้วในครั้งนี้ก็ตามที เอาละยังไงเมื่องานนี้ลิเวอร์พูลประเดิมซีซั่น 2025 ด้วยชัยชนะเหนือเบรสตัน 3-1 โดยใช้ผู้เล่นมากถึง 22 คนในการลงสนาม แบ่งเป็น 2 ชุดในครึ่งละทีม พร้อมกับประเดิมแข้งใหม่ดาวรุ่งเพียบ เราจัดให้ครบทุกคะแนนตัดเกรดผลงานนักเตะแต่ละรายจากเกมนี้ โดยเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลยังไม่ได้ใช้งานฟลอเรียนเวียตนักเตะใหม่เจ้าของค่าตัว 116 ล้านปอนด์รวมทั้งคีย์แมนอีกหลายรายอย่างเช่น อลิสซง เฟอร์จิล ฟานไดจ์ หลุยส์ ดิอาซ อิบราฮิมา โกนาเต้ และก็อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เช่นเดียวกับฮาร์วีย์ เอลเลียต และก็ไทเลอร์ เมอร์ตันที่รับใช้ทีมชาติอังกฤษ ชุดคว้าแชมป์ยูโร U21 ปี ขณะที่สเตฟาน ไบเซติกมีอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามอาร์เน่ สล็อตกุนซือดัชยังคงมีขุมกำลังที่มากพอ และก็ใช้วิธีส่งทีม 2 ชุดต่อกรกันในกับทีมแชมเปี้ยนชิพที่เกิดขึ้น เริ่มกันที่คนแรกนะฮะ ก็จะเป็นจอร์จี้ บามาดาวิชรี โดยกันนี้ประเดิมสนามในเกมแรกกับลิเวอร์พูลทันที แล้วก็ไม่มีอาการตื่นเต้นลนลานแม้จะไม่ได้แสดงฝีมือมากมายนัก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ทีมเสียประตูนะ ได้ไป 6 คะแนน คอนเนอร์ แบชลีงานนี้ได้ลงบู๊นะครับผมแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ย้ายออกไปก่อนหน้านี้ เจเรมี่ ฟิมปง นักเตะหน้าใหม่ที่ทำประตูแรกให้กับทางทีมในเกมแรกของปริซันได้ แม้จะไม่ใช่จังหวะที่ยากเย็นอะไรมากมายนัก ได้ไป 7 คะแนน ต่อมาจะเป็นลูก้า สตีเฟนสัน เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งในการที่จะคว้าโอกาสนะฮะลงตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องได้ไม่เลวคุมพื้นที่ได้ดีเข้าปะทะไม่เคยพลาดได้ไป 6 คะแนน โจโกเมสหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงสนามได้ทำหน้าที่ได้ดีพอแม้ว่าจะไม่เจอกับความกดดันอะไรในการรับมือกับเกมรุกของทีมเจ้าบ้านก็ตามทีได้ไป 6 คะแนน คอสตา ซิมิกัส ลงเล่นเป็น 11 ตัวคนแรกนะฮะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าแอนดี้ โรเบิร์ตสันและก็มิรอส เคอร์เคสแสดงความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมตัวจริงออกมาให้เห็นและก็มีโอกาสจะเติมเกมรุกอยู่หลายคน ได้ไป 6 คะแนน ไรอัน กราเฟนเบิร์กยังคงมีฟอร์มที่ดีเหมือนเดิมทำหน้าที่ตามเป้าหมายแม้จะติดโทษแบนลงเล่นในเกมเปิดซีซั่นไม่ได้ก็ตามทีได้ไป 7 คะแนนต่อมาโดมินิค โซโบซไลบุกเข้าเขตอันตรายได้หลายหนเกือบซัดประตูพาทีมออกนำแล้วแต่แป๊กนะฮะหัวเกือบจะหลุดบอลเข้าไปเข้าทางแบสรีในขณะนี้ได้ไป 6 คะแนน โมซาร่าไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนักแม้ว่าจะทำได้ดีกว่าที่เห็นยังต้องให้เวลาในการเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาอีกครั้งได้ไป 6 คะแนน เทรเอนโยนี่เป็นอีกรายที่สัมผัสบอลมากในเกมครึ่งแรกมีแววไปได้สวยหากว่าเพิ่มความมั่นใจได้มากกว่านี้ได้ไป 7 คะแนน ริโอเอ็นกูโมฮาได้บอลกระชากขึ้นทางซ้ายตลอดเวลาแม้ว่าจะฝ่าแดนหรือว่าเข้าแดนอันตรายไม่ได้อย่างจะแจ้งแต่ก็มีส่วนทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำนะได้ไป 7 คะแนน เฟเดริโก เคียซ่ามุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตนเองอาจจะยังคงเล่นได้แบบติดๆขัดๆอยู่บ้างในครั้งนี้แต่ก็มีส่วนร่วมในประตูแรกของทีมเช่นเดียวกันได้ไป 6 คะแนน ส่วนนักเตะ 11 นักเตะช่วง 45 นาทีหลังนะฮะก็จะมีทางด้านของฝั่งเฟรดดี้ วูดแมนได้ดวลกับทีมเก่าแม้จะเสียประตูแต่ไม่อาจจะตำหนิได้และก็มีจังหวะสำแดงฝีมือให้เห็นก่อนตาข่ายขาดในครั้งนี้ได้ไป 6 คะแนนเจเรมี่ ฟิมปงมีความเร็วที่น่าประทับใจทำได้ดีทั้งเกมจังหวะรุกและก็รับได้ไป 7 คะแนน มารานันโดงานนี้เสียตำแหน่งในบางจังหวะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทีมเสียหายต้องเก็บประสบการณ์ต่อไปได้ไป 6 คะแนน แอนดี้ โรเบิร์ตสันถูกขยับขึ้นมาไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งตามธรรมชาติแต่สามารถแบกรับภาระได้ได้ไป 6 คะแนน มิรอส เคอร์เคสออกลูกบู๊ให้เห็นตั้งแต่เกมประเดิมสนามเติมเกมรุยทางด้านซ้ายต่อเนื่องและมีแววยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนน เคอร์ติส โจนได้รับโอกาสให้ลงเล่นในช่วง 45 นาทีหลังอีกรายและก็ทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีข้อตำหนิได้ไป 6 คะแนน วาตารุ เอนโดเล่นง่ายๆนะครับผมตามสไตล์ที่เขาคนนี้ถนัดในครั้งนี้และจะไม่มีความหวือหวาแต่ว่าผลงานเป็นแฟนบอลก็ปลาบปลื้มเลยนะได้ไป 6 คะแนน โคดี้กักโป สร้างปัญหาให้กองหลังคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดเจน และก็ซัดลูกเปิดเกมปิดเกมให้กับทางทีมกำชัยไป 3-1 ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นรูอิสคูมัสไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากมายสักเท่าไหร่นัก และยังคงจะไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงเซสนาได้ไป 6 คะแนน ดาร์วิน นูนเญซฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของคู่แข่งในครั้งนี้ได้สำเร็จ และก็ยังคงยิงไปที่ 2 ให้กับทางทีมได้ น่าจะช่วยเพิ่มนะผมทางด้านของความมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้มากพอสมควรในครั้งนี้ ได้ไป 7 คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของฝั่งเบนโดก ก็จะเป็นอีกรายที่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ไม่มากพอ และต้องพยายามสร้างความประทับใจให้กับนายใหญ่ในครั้งนี้ต่อไปนั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ